สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ วันนี้นะคะพามาชมสวนฝรั่งสายพันธุ์ซุยมี่ค่ะ หรือชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือสายพันธุ์สายน้ำผึ้งค่ะ ฝรั่งสายพันธุ์นี้นะคะอ่าก็จะเป็นฝรั่งที่พัฒนาสายพันธุ์นะคะ โดยมีลักษณะคล้ายฝรั่งกิมจูค่ะ แต่ผลจะใหญ่แล้วก็หวานกรอบกว่าฝรั่งสายพันธุ์กิมจูนะคะต้นที่เห็นนะคะในส่วนนี้นะคะ ก็อายุประมาณหกเดือนค่ะ ฝรั่งเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็วแล้วก็ให้ผลผลิตหลายหลายรุ่นด้วยกันนะคะ ใครที่อยากมีผลผลิตเก็บตลอดนะคะ ทั้งปีเลยนะคะ แนะนำว่าปลูกฝรั่งค่ะ สุยมี่นะคะ ก็ให้ดอกหลายรุ่นด้วยกัน จากที่เห็นนะคะ ก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กๆเกสรมันร่วงไปแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเป็นเนื้อ แล้วก็รุ่นห่อนะคะ ที่ห่อแล้ว ซึ่งการห่อฝรั่งก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็คือห่อด้วยถุงพลาสติกค่ะ แล้วก็แม็กด้วยกระดาษนะคะ ช่วยป้องกันแสงแดดค่ะ และฝรั่งนะคะ หลังจากห่อผลผลิตไปแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ก็สามารถเก็บได้นะคะ วิธีการเก็บก็ดูนะคะ ว่าผิวมันตึงแล้วนะคะ แล้วก็สีค่อนข้างขาวนะ และความดกของฝรั่งสุยมี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ออกดอกแทบจะทุกยอดทุกแขนงเลยนะคะ ก็สามารถเลือกไว้ผลผลิตได้ตามความต้องการเลยค่ะท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ฝรั่งสุยมี่สายน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจบ้านสวนคุณครู หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง หก หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ หก สี่ ห้า ห้า หนึ่ง นะคะ รับรองนะคะก็จะได้สายพันธุ์แท้นะคะของฝรั่งสุยมี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องบ้านสวนคุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ้านสวนคุณครูด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ